ตกกระเทินว่าได้แล่น แล่นสาให้มันม่วน ตกกระเทินว่าได้กวน กวนสาให้มันขุน กวนขุนแล้วซิวกุ้งภาคสิงอมพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วก็ฮักผญาคมคมนะครับก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเส้นเชยซึ่งความหมายผญาบทนี้ลงว่าได้เล่น ก็เล่นให้มันสนุกให้เต็มที่ คือถึงคราวเล่นก็เล่น ถึงคราวทำก็ทำ เรียกว่าให้เป็นคนพูดจริงทำจริง มีความเข้มแข็ง มีความจริงจัง พูดง่ายๆว่าทำสิ่งใดให้ใส่ใจอันนั้น อย่าไปทำแบบหล่อๆแหละๆอย่าไปทำแบบ ทำไปแล้ว ปัญหาตามมาทีหลัง ทำแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแน่นอนแหละมันไม่ได้เกิดความเจริญอะไรมากมาย เหมือนกับเราทำสุกเอาเผากินประมาณนี้ เพราะฉะนั้นได้ลงมือทำอะไรแล้วต้องพิจารณา ให้ถี่ถ้วนต้องพิจารณาด้วยสติปัญญาของตัวเองที่มีถ้าไม่เข้าใจก็ให้ ไปถามผู้รู้ เพื่อจะให้ เราได้รับความรู้ความเข้าใจเพื่อป้องกันสิ่งที่ จะเกิดความผิดพลาด เราไม่ต้องไปอายไม่ต้องไป ยึดติด ศักดิ์ศรี หรืออะไรขอแค่เขามีผู้รู้สามารถแนะนำ สามารถให้แนวทางให้ลู่ทาง ความให้เราเกิดความเจริญได้ก็แค่นั้นก็ น่าจะ เป็นประโยชน์แก่เรา แต่ส่วนมากคนเรามันไปยึดติดกับศักดิ์ศรีซึ่งศักดิ์ศรีบางเรื่องมันก็กินไม่ได้ ก็คือว่าให้ความสำคัญเรื่องศักดิ์ศรีแบบผิด ผิด จริงอยู่ศักดิ์ศรีเราต้องมี แต่น่าจะเป็นศักดิ์ศรีที่แบบ ในแนวที่ว่า ไม่กล้าทำชั่วเพราะ กลัวเสียศักดิ์ศรี ประมาณนั้นมากกว่า แต่การทำดีมันไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรีแต่มันเป็นการเพิ่มมูลค่า เป็นการเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายผู้ที่มีสติปัญญาก็ ควรจะพิจารณาในจุดนี้ ให้ดี ถ้าไม่พิจารณามันก็ อาจจะทำให้เราเสียโอกาสไปก็ได้โดยเฉพาะทุกวันนี้ ในสังคมทุกวันนี้ แทบจะเราที่